ครับสวัสดีครับนานาครับวันนี้เรามาตกปลาเช่นเคยครับที่คลองบางปลานะครับ วันนี้ตกจุดเลยร้านอาหารคลองคู่มาครับ มากับน้าเอกเช่นเคยครับวันนี้ออกมากับน้าเอก น้าเอกนั่งอยู่ข้างหลังครับ วันนี้ก็ นำเบ็ดมา4 คันครับ สภาพหมายวันนี้ก็น้ำค่อนข้างไหลเฉยๆนะครับไหลไปนิด เมื่อคืนฝนตกด้วยครับ ปลาก็ลอยตัว ก็มีหักตบ ไหลมาเป็นระยะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมเหยื่อกันครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีผสมเหยื่อครับ ส่วนประกอบก็จะมีลำ1 โลครับแต่ลำนี้ผมเอาผสมกับ ผมหมักลูกน้ำลูกยอไว้แล้วนะครับลำ มันเป็นลำหมักน้ำลูกยอนะครับ แล้วก็มีโอเมก้าสูตร2 1ถุงครับ อาหารปลานิลครับ ลุงครับปลานิลนะครับ1ถุง แล้วก็ขนมปังกล้วยครับ1ถุงครับ ไข่ไก่2ฟองครับ มาผสมกันเลยครับ เอาของทุกอย่างผสมใส่กันเลยครับ กลิ่นค่อนข้างจะหอมขึ้นจมูกเลยนะครับ เป็นนะครับ ที่ผสมเหยื่อของผมครับ เดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยครับ ลงเบ็ด ครับผมนั่นก็ลงเบ็ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลง3กันนะครับอีกคันหนึ่งยังไม่ได้ประกอบเลยครับ อีกชุดหนึ่งยังไม่ได้ประกอบครับ ดูสภาพหมายของวันนี้กันครับ ครับผมหมายวันนี้ครับ มีน้าเอกนั่งอยู่นี่ครับน้าเอกวัดหลุด จะมีนานาอีก2ท่านครับนั่งอยู่ ย้อนแสงหน่อยนะครับ สะพาน ร้านอาหารคลองคู่ครับ วันนี้นั่งริมถนนอาจจะมีเสียงรถรบกวนนะหน่อยนะครับ พระเอกก็ลง จุดสุดท้ายแล้วครับปลาดึงของนายเอกนะครับนะ ครับผม ไปดูคนหมานกันครับ ปลาตัวแรกของนายเอก เดี๋ยวคนหมานครับคนหมาน ลงเบ็ดยังไม่เสร็จเลยได้ขึ้นมาแต้มหนึ่งแล้ว โอ้โหคนหมานครับ
ดูการเกาะครับเกาะ
คือมันนับแต้มอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้
นี่เราสั่งอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวขยะเดี๋ยวผม ในที่เคลียร์ได้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะครับ ขยะ ไม้นี่ก็ร่มเรื่นดีนะครับฝากนาๆที่จะมา ตก ให้ความบางปลาตลอดเส้นเลยนะครับ เรื่องขยะ ของผมก็ดึงนะครับนี่ครับ ดึงว่า ดึงให้เนี่ย เห็นไหมล่ะตันงอกๆอยู่แล้ว อยู่แล้วมั้ง ตัวแรกของเราก็มาเหมือนกันครับ วานให้นายเอกดึงให้นะครับ
ใหญ่กว่าเดิม
โอ้โหใสสวยครับ วันนี้มากับคนหมาน
ไอ้ยะ
<laughs> วัดไม่หลุดนะครับช่วงนี้วัดได้แต้มช่วงนี้
อย่า พูดขอร้อง
<laughs> นะครับเราไปตามติดตามผลงานกันเลยครับวันนี้
ขั้นเดียวกับสามเตี้ยมแล้ว
อู้มันยังวะนะอย่าบอกนะว่ามันนะ เนี่ย ควรกุ๊บมันนะ กินเบ็ดค่อยได้เจ้า
เคยพลาดเข้าไปตัว
ขึ้นนั่นก็โยนใส่นั่นเลย ไว้แล้วครับ ตัวแรกครับในตาน้ำ ก็นายเอกกลับขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้วันนี้หมานไว้ฮะเนี่ย
อะไรเอ่ย
<laughs> ยังยีสกแหวนอีก
คุณมีได้คุณอีป่ะ
เออ
อย่าเด้ออย่าเด้อต้มปลามีสุกเด้อ แห้งเลย บอก
วันนี้นายเอกวัดหลุดมาดังเลยเป็นไง อ่ะมันสับกันมาแล้วยังไงตอนนี้ เออ <laughs> ไปขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะ
แล้วตีใจไป ไปหันเฮ็ดหักเลย
นะ
เฮ็ดหักเลยมันบ่อัน ผ่านผม
เออ
และเดี๋ยวรับมาเลยไป
มีแต่ผลงานนายเอกกันนี่ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว กลับไปพักผ่อนครับ พอได้ครับวันนี้ ปลาค่อนข้างกินดีเลยครับวันนี้ ได้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันครับ นี่ครับ คือผลงานของวันนี้ครับ งานของวันนี้ ได้แต้มสวยๆหลายแต้มเลยนะครับ ครับนั่นก็คือผลงานของเราที่ ได้วันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับว่าเราจะไปตกปลาที่ไหนครับ สำหรับ EP นี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ